ลุ้นลุ้นลุ้น ตัวพี่น้อง อู้ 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 อยู่ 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 อู้ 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 ใหญ่เติบแล้ว คือบ่ดิ้น โอ้ อยู่ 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 อู้ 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 ใส่เดียวกันเลยปลา อู้ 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 ตัวนี้ใหญ่ อู้ นี่อีกแต้มหนึ่งครับนี่ หลังนี่ มีปลาเสยเนาะ ว่าแต่สิบ่มีปลา เห็นเงียบๆ ลองใส่เบิ่ง โอ้ ได้หลายแต้มย้อนอยู่ตัวนี้ โอ้ สี่คันเรียงเลยพี่น้องเอ้ย ครับ ก็สวัสดีพี่น้องยามเช้าๆ ครับผม ได้เวลาพาพี่พาน้องมายามเบ็ดครับผม บรรยากาศยามเช้าครับ หมอกลงแฮงครับพี่น้อง อากาศเย็นครับ ยามในคลองใหญ่ก่อนครับ จั่งสิไปยามคลองน้อย แล้วก็ยามสระหลวงสุดท้ายมื้อครับ ลุ้นเบิ่งครับพี่น้อง เมื่อคืนเฮายามอยู่นี่แค่เที่ยวเดียวนะครับ แต่ว่าทางพุ้นเฮายามสองรอบ ทางนี้มันลงยากก็เลยมายามแค่เที่ยวเดียว โอ้ย ลืมถอดเกิบไป อยู่ หลังแรกด้ามจมเลยพี่น้อง อยู่บ่ครับนี่ ลุ้นเบิ่งครับ อู้ มื่นมื่น ยากยากครับพี่น้อง อยู่ อิหยัง จักว่าบ่เห็น เอีย ขัดปากแล้ว หลุดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย บ่อยู่ดอก ขาดปากแล้วครับ นี่ดิ โอ้ย เอียน เอียน พาเต้ย อยู่ อยู่ อยู่นี่ ปลาไหลครับ เอียน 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 โอ้ แต่บ่อยู่ นี่ ไล่ใส่งามๆ อยู่ ตายเรียบร้อย เอา มาแล้วครับ โอ้ หลังนี่ถืกพี่น้อง โอ้ ตายเลย ถืกแต่คืนพุ้นละวะนี่ โอ้ ตายคาเบ็ดเลยพี่น้อง นี่ ใส่งามๆ อยู่ครับ ดิ้นเมื่อยสิ กินเลิกสำนาเขา หลังนี้ครับ คันจมเลยพี่น้อง อู้ ใส่ละ อู้ อู้ ใหญ่ ใหญ่ พันเตย พันเตย จับ ถือไปเร็วๆ ใหญ่ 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 มันโยมพุ่น พุ่น มันโยมพุ่น เดี๋ยวให้พันเตยจับครับ ลุ้นนำกันครับพี่น้อง ลุ้น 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 อ๋อครับ เรียบร้อยครับ ใส่งามๆ อยู่ครับพี่น้อง เกือบหลุดเลยนะ
หลุด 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 เกาะตาแล้วพี่น้อง
มาแล้วครับ มาแล้ว
ไป
หมายคลองใหญ่ได้สามแต้มครับ ยามเช้า ใส่สวยๆ อยู่ครับนี่ เดี๋ยวเราจะไปยามคลองน้อยต่อครับ ส่วนหลังนี้ครับ หมายคลองน้อยครับพี่น้อง ดามจมเลยครับ อยู่บ่พี่น้อง อู้ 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 อยู่ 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 อู้ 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 ใหญ่เติบแล้วพุ่น พุ่น แค่น้อยดี ใส่สวยเลยแล้ว อ๋อ อ้วนตึบเลยพี่น้อง มาแล้วครับ มาแล้ว หลังนี้ด้ามจมเลยพี่น้อง เบิ่งคันเบ็ดครับพุ่น อยู่บ่พาเตย อู้ ขาดปากครับพี่น้อง เบิ่งฮอยมันพันหน่อย ขาดปากครับ หลังนี้ฮอยเอียนวะเนาะ คือพันคักพันแน่ ครับ หมายคลองน้อยได้แต้มหนึ่งครับ ลุ้นหมายสุดท้ายครับ สาหลวงครับ มีแต้มมีโตบ่ครับ มื้อคืนนี้ได้หลายแต้มอยู่ครับ สาหลวง โอ้ หลังนี้บ่แม่นหลุดแล้วทีนี้ โอ้ ขาดปากอีกแล้วนี่ เอ้า อยู่ อยู่ ว่าแต่ขาดปาก ค่อน้อยพี่น้อง นี่ ขึ้นกับปล่อยไปรุ่นนี้แล้วครับนี่ นี่บ่รอดดอกนี่ มันฮอยหยังมากัดมาบนนี่ เอา เก็บครับ ครับ ลุ้นหลังนี้ครับผม ด้ามจมเลยพี่น้องเบิ่งพุ่น อยู่บน คือบ่ดิ้น โอ้ อยู่ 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 ใส่ซ้ำกันหมดเลยเนาะ ปลาสาหลวง ใส่งามๆ ครับ นี่ ฮะ ต่อเนื่องเลยบ่
สามคันเรียงเลย
อู้ คันข้างหน้าก็กินครับพี่น้อง สามคันเรียงเลยว่าซั่น เอา ลุ้นต่อครับนี่ ต่อเนื่องเลยครับ อู้ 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 ใส่เดียวกันเลยปลา สามคันต่อเนื่องครับพี่น้อง
สี่คันเลย
อู้ อู้ สี่คันเลยวะนี่ไหม อู้ หลังนี้อยู่วะนี่
อยู่
เบิ่งคันเบ็ด อู้ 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 ตัวนี้ใหญ่ อู้
ป่ะ ป่ะ เบิ่งหลังนี้เนาะ
ครับ สี่คันต่อเนื่องครับพี่น้อง ขนาดเป็นสระหลวงลอกใหม่เดี๋ยวนี้เนาะ ลอกปีกายนี่ นี่อีกแต้มหนึ่งครับนี่ หลังนี่ มีปลาเสยเนาะ ว่าแต่สิบ่มีปลา เห็นเงียบๆ ลองใส่เบิ่ง โอ้ ได้หลายแต้มย้อนอยู่ตัวนี้ โอ้ สี่คันเรียงเลยพี่น้องเอ้ย เอา ปลดมาพาเตย ก็ได้หลายเติบไปดีเนาะ อ้าว มาแล้วครับเสาร์นี้มาแล้วครับพี่น้อง โอ้ บ่แพ้ยามคืนเงินตัวนี้วะ ยามคืนสองรอบได้เป็น7-8แต้มอยู่นะครับเมื่อคืน ยามเช้าก็หมานอยู่ครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆครับ ครับตอนนี้เรากู้เบ็ดแล้วแล้วนะครับพี่น้อง เบ็ด40หลังตอนแรกผมใส่ว่าเหมือนเนาะครับ ขึ้นก็เลยใส่มาใส่ สาหลวงเนาะครับนี่ใส่ต่อกันไปให้มันหมดเบ็ด ผลงานก็เป็น ที่พอใจอยู่ครับพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่ครับ ยามเช้าเมื่อคืนก็ได้ ไปหลายเติบครับ7-8แต้มครับ รวมๆแล้วก็ประมาณ 4-5 โลได้อยู่ครับพี่น้อง ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube หากินเลาะทุ่งให้ พรานเต่าแล้วก็ทีมงานนำแน่กันแล้วกันครับผม ได้ก็สิมาแนะนำหมายดีๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งคือเก่าแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ผมพรานเต่าหากินเลาะทุ่งกับพรานเตยต้องขอลาพี่และน้องไปก่อนครับผม พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ครับ
มาถึงก็อุ่นเลย
ผลงานเหยื่อเขียดครับผมรวมๆครับเบ็ด40หลังครับพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่ด้วยพี่น้อง แต่ว่าบ่ค่อยมีใส่ใหญ่ปานใดครับกับพ่อใส่งามๆนี่แหละครับ ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้อง
เอาเลย ไม่อยาก
ทั้งยามเช้าทั้งยามคืนครับผมนี่สอง
รับก่อน เพี้ยเพี้ยเนี่ย